ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มาวันนี้ก็คลอดแล้วครับเครื่อง 6HE1 ครับ แล้วก็มีอะไรสวยๆเยอะเลยนะครับ กับรถบัสนครสวรรค์นะฮะขานุวรลักษณ์ นะบุรีนะครับ คันนี้ก็ยก เครื่องออกแบบสวยๆนะครับตัวถังไม่ช้ำนะครับเพราะว่าเราจะเอาไปส่งนะฮะ ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับมี2คันด้วยกันนะครับคันนี้ก็ ว่าจะชำแหละแล้วนะครับแต่ ยังเป็นบุญนะครับ รถ เบอร์หนึ่งของ ร้อยเอ็ดมหาชัยนะครับนะฮะคันนี้ก็สวยๆนะครับจอดก็ปีกว่า2ปีกว่าแล้วครับนะฮะปีกว่าแล้วจอดอยู่นี่นะ ก็สภาพก็โอ้โหตอนมาแรกก็สวยนะครับตอนนี้ก็แตกแล้ว <laughs> สีนะแต่ปิดการขายครับนะเดี๋ยวลูกค้าจะไปทำร้านอาหารร้านกาแฟครับ2คันนะครับมีคันนี้กับ คันนี้ครับ นครสวรรค์ครับนี่ผมขับมาเองกับมือ นะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาลากไปส่งนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวค่อยดูอะไรนะครับมีอะไรสวยๆเยอะนะครับเดี๋ยวจะเอาคันนี้ลากนะครับเพราะว่า FC ของเราก็ปลดระวางเรียบร้อยแล้วจะขับมายัง เนี่ยจะเอาคันนี้ละเนี่ยดูสภาพคันนี้ โอ้โหจะเอาลากรถคันนี้แหละนะฮะไป นี่คันนี้ก็ขับมาจาก อยุธยา เมือง เราของเราแต่ก่อนนะครับ นี่ฮะ คันนี้เลยยกออกแล้วก็โอ้โหสวยๆเลยมีของสวยเยอะนะครับหนึ่ง นะมีเกียร์ร็อกกี้ครับตัวนี้เลย เสื้อลายครับนี่หัวหมูใส่ 6BB 6BD ได้นะครับมันเป็นคัดแค่13เอง นี่ฮะ นี่ไม่มีหลุดนะครับ การันตีจากหัวหน้าสอนขับมาแล้วนะครับ เนี่ยเกียร์ล็อกกี้ครับก็มีหลายลูกอยู่ช่วงนี้นะครับ ใส่รถดำครับ นี่ ดูปลายเกียร์สิ ปลายเกียร์ขยับนิดนึงครับแต่แน่น ครับผมแน่นอยู่ครับใช้งานได้ยาวๆเลยเดี๋ยวล้างให้ครับ เดี๋ยวล้างนะครับน้ำยาละมาวิน นะน้ำยาล้างห้องเครื่องมาวินก็ มีจำหน่ายครับมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับตอนนี้นะครับไม่ต้องโอนแล้วนะฮะ เพราะว่าลูกค้าเรียกร้องมาเยอะก็เลยจัดให้ครับ แบบเก็บเงินปลายทางน้ำยาล้างเครื่องมาวินเชียงกงนะครับแล้วก็พวกเผาข้างพวกอะไรมีเก็บเงินปลายทางครับ ปั๊มลมนะฮะ เดี๋ยวเสาะแต่พวกนี้ไม่ได้เก็บปลายทางนะต้องโอนนะครับพวกนี้ต้องโอนนะฮะเป็นอะไรใหญ่ นะฮะแล้วก็มี ยางครับ นี่ยางครับ เป็นขอบ22นะครับตัวนี้ 11R นี่ครับ 11R ด้วยครับนี่ ยางคู่หน้านี่สวยอยู่นะครับสวยอยู่แต่กินนิดนึงครับ แต่ดอกนี่เยอะเหลือเยอะๆเลยนะฮะเป็นยาง ไฟสโตนนะฮะ คู่หน้าเลยคู่หลังก็พอได้อยู่นะฮะ คู่หลังมี6เส้นครับแต่คู่หน้าสวย เรามาดูยางก่อน โอ้ เพิ่งยกออกมาครับ นี่ครับผม ยางเส้นนี้สวยกว่าเส้นฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายจะมีกินยางตรงนี้นิดนึงนะครับแต่ข้างนี้ไม่กินนะฮะสวยนะครับยางกระทะก็สวยครับ คู่หลังนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่คู่ จะมีคู่หนึ่งสวยอีกคู่หนึ่งไม่สวยเท่าไหร่นะครับนี่เดี๋ยวเราจะถอดออกนะครับเพราะว่าอันนี้ลูกค้าเขา คุยกันเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเอายางพันเสียบเข้าแทนนะครับ แล้วก็นี่นะฮะชุดทิฟฟี่ครับ10 ล้อนะฮะ อันนี้น่าจะของฮีโน่มั้งนี่ หรือของอีซูนะครับชุดทิฟฟี่นี่ฮะสวยๆเลยเบรกจึ๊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 กเลยนะฮะไม่มีรั่วไม่มีซึมเลย นี่ชุดทิฟฟี่ของ10 ล้อครับ มีแท่นให้เรียบร้อยครับ หา ส่วนรถบัสก็ไม่ค่อยมีนะครับอันนี้เขาจะซื้อคู่กันเลยนะกับเครื่องยนต์นะครับเครื่องเกียร์มานะฮะ นี่ สวยครับรับกันเลยตัวนี้นี่ฮะเดิมๆยังไม่มีแปลงครับยังไม่มีแปลง หม้อลมแล้วก็นี่ฮะถังน้ำมัน ตัวนี้น่าจะอยู่200น่าจะได้ครับตัวนี้200 ลิตรครับ นี่ฝาปิดสวยๆเลย นี่ฮะฝาปิดสวยๆเลยครับไม่มีบุบไม่มีบุ้มไม่มี ทะลุนะครับ นี่ฮะ มีขาให้พร้อมครับตัวนี้ขาก็สวยๆ นะฮะ สวยๆเลย ตัวนี้แจ็คเสียครับ โอ้อันนี้มี งอนิดนึงครับเพราะว่าตอนเอาออกครับเนี่ยงอนิดนึงนะฮะนะ ถังน้ำมันครับสวยๆเลย นี่ฮะ ท่อพักนะฮะ แต่พวกนี้ก็ไม่ค่อยได้ขายหรอกนะฮะพวกยอยพวกเพลาข้างของนิสสันนะ ไม่ค่อยได้ขายนะครับก็มีประมาณนี้ครับ แต่กองก็กองไม่สวยนะเป็นกองแห้งเอ้ยเป็นกองเปียกนะครับ ฮะ ไป
โอ้ยมึงกันหลายถึง
เงื่อนยัง เป็นยัง
สายดึงดับนี่ไง
เป็นยังไง
โอ้ยบอกหยดอยากอะไร
มันไม่เกี่ยวอะไรกันแล้ว ไม่คนละเครื่องกัน
อันนี้ล่ะนี่
โอ้ยมันไม่เกี่ยวกับเครื่องนะมันสายดึงดับมันคนละรุ่นกัน
โอ้ยเขาเอาสายนี่เขาเอาสายนี่
สายอะไรล่ะ
หูสาวว่ะ
ย่างดี เอา มาดูนะฮะตัวนี้เป็น เครื่องยนต์195นะครับ นี่สวยๆเลยนะตัวนี้ครับไม่ค่อยเยิ้มนะเท่าไหร่นะครับ <laughs> นะฮะ แต่เป็นปกติครับมันชอบเยิ้มตรงนี้ครับ นี่ฮะห้ามไปเหยียบนะฝาเนี่ยมันเป็นฝาพลาสติกนะครับ ถ้าเหยียบแตกเปาะมานี่ยุ่งเลยนะ นี่ฮะมันจะชอบเยิ้มตรงนี้ครับโปรเกนตรงนี้ฮะ แต่ไม่ใช่ปัญหาเยอะครับตัวนี้น้ำไม่ดัน ควันไม่หลวมครับตัวนี้ฟรีปั๊มทำงานครับ ยัง ไปดัง
เอามัดเต็งกะตีได้บ่
เขาจะเฮ็ดดอก ไม่ยากดอกเขาจะมัดใช้ขนาดนั้นอ่ะ เนี่ยฮะ ปั๊ม power ปั๊มลมลมออก ฟึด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 เลย เนี่ยไม่เยอะนะครับเครื่องสวยอยู่ ตัวนี้ นี่ฮะมีอุ้มพรมให้ครับ มีใบคุมนะตัวนี้นะครับเป็นใบคุม ใครหาอยู่195ครับตัวแรงๆเลย นะฮะ
195
ซีลคอหลังน่าจะรั่วอยู่นะครับเนี่ยครับมีน้ำมันซึมออกมานะ ธรรมดานะของเครื่องยนต์ ใช้งานมาแล้วนะครับในไทย ของญี่ปุ่นก็ยังมี เยิ้มอยู่นะครับแต่น้อยครับแต่ของไทยนี่ ส่วนมากครับเยิ้มนะฮะ น็อตนี่ยังไม่ขยับแล้วมั้งเนี่ย ยังไม่เคยเปิดเลยมั้งเนี่ย ยังไม่เคยเปิดฝาสูบเลย มาใครหาอยู่ 6HE เครื่องสวยๆเลยเดี๋ยวล้างนี่แดงจริงคืงเลยแหละนะฮะ นี่ครับเราตัดแบบนี้นะ ก็ห่างหายไปนานนะครับเฉพาะสำหรับตู้รถบัสก็มีคนถามเข้ามาเยอะนะครับแต่ยังไม่จบกันนะครับแต่เมื่อวานนี้โอ้โหคณะกรรมการแล้วก็เจ้าของวัดมาเป็น20กว่าคนนะครับ มาดู รถบัส ตู้รถบัสนะครับที่จะไปทำร้านอาหารร้านกาแฟนะ ก็จบไป2คันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาติดตามชมนะครับ ว่า จะไปส่งให้ที่จังหวัดไหนนะครับ อำเภออะไรหรือวัดไหนนะฮะเป็นวัดนะเป็นวัดก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตู้สำหรับตู้รถบัสนะ อันนี้ก็เราจะเอาหม้อน้ำออกครับหม้อน้ำก็ไม่สวยแล้วครับหม้อน้ำ นะฮะ แล้วก็จะมาเล็มออกครับเล็มพวกเหล็กพวกขาออกครับ อันนี้ลูกค้าไม่เอาเบาะครับ เราก็ตัดเบาะออกนะฮะ แต่ตัวนี้เป็นพื้นเหล็กทั้งดุนเลยนะหายากครับ ไม่ค่อยมี พื้นเหล็กเนี่ยส่วนมากจะเป็นพื้นไม้ นะฮะ นะฮะ ลำโพงข้างหลังเราไม่ได้เอาออกนะครับตู้ซับตู้พวกนั้นนะครับนี่ฮะสวยๆเลย ตู้นะครับ แล้วก็พัดลมนะฮะไม่ได้เอาออกครับเดี๋ยวเราจะลากไปแบบนี้แหละนะฮะ ในหัวหน้าสองก็จะตัดครับ นะฮะ เดี๋ยวมาคอยชมนะฮะคลิปหน้า เดี๋ยวเราจะเอา FD ที่ขับมาจาก จังหวัด อยุธยานะครับทะเบียนไม่ขาดด้วยนะ โอ้12 เมตรครับ อันนี้ นะฮะพวงมาลัยก็ไปด้วยนะครับ ผมแนะนำนะครับก็ให้เอา แบบนี้นะครับเพราะว่ามีช่วงล่างมีล้ออย่างนี้นะครับมันจะเคลื่อนย้ายนะฮะเคลื่อนย้ายได้สะดวกนะครับ ไม่ต้องไปจ้างเครนจ้าง รถยก วินนะครับ อันนี้คือเรา เอาไป แบบนี้ไปเคลื่อนย้ายที่ไหนก็ได้นะครับ สะดวกสบายครับ ถ้ามีล้ออย่างนี้นะครับนี่ มีล้ออย่างนี้ โอ้คันนู้นเขาจำไว้50,000ยังไม่เอาเลยนะฮะ คันนั้น ก็มีหลายคันอยู่นะฮะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็ใครหาอยู่นะครับก็ลองมาดูครับ นะ ไปครับผมนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับใครหาอยู่อะไรตัวไหนก็ลองมาดูครับ เครื่องยนต์195ก็หายากครับ ไม่ค่อยมีเข้ามานะสำหรับร้านเรานะครับแต่ที่อื่นไม่รู้นะครับ เนี่ย ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายครับคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปหน้า เดี๋ยวไปชมกันส่งมอบรถนะครับ2คันนี้นะฮะ ไปครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ